เมื่อแฟนผมเป็นเจ้าแม่ฟ้าใสภาคสองคนในงานคอสอึ้งทำให้ท้องฟ้ามีแสงส่องขนาดนี้ได้ยังไง
พี่เฟรมมานี่แดดออกเลยครึ้มมาครึ่งวันพี่มาหาเกลี้ยงเลย
ไม่เหมือนตอนเช้าเลยฝนตกชิบหาย
เจ้าแม่ฟ้าใสของจริงมากค่ะ
ภาคที่แล้วทุกคนคงได้เห็นอิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่ไปแล้วคนดูเกือบสองล้านแต่เดี๋ยวพวกคุณหาว่าทำได้แค่ครั้งเดียวจะไปเชื่อได้ยังไงครั้งนี้เจ้าแม่เลยมาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ดูอีกรอบทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมฟังเอาบันเทิงนะอย่าคิดจริงกันเยอะวันนี้บุ๋มมาเป็นพ่อบ้านถ่ายเบื้องหลังให้แฟนผมคอสฟรีเลนจากเรื่องคำอธิษฐานในวันที่จากลาแฟนผมแต่งหน้าได้เบื่อนมากครั้งแรกของแฟนผมที่จริงจังกับการแต่งหน้าขนาดนี้และวันนี้แหละจะออกไปถ่ายรูปสวยๆให้ทุกคนได้ดูกันแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในระหว่างที่ผมกับแฟนกำลังเดินทางขึ้นรถไฟฟ้าทางที่ไปงานเมฆเริ่มครึ้มกลับกันอีกด้านท้องฟ้าแจ่มใสสุดๆอยากจะอยู่สองโลกพร้อมกันนะพอขึ้นรถไฟฟ้าไปได้ไม่นานฝนก็เริ่มตก